กฎหมายการจับกุ้งมังกรในประเทศนิวซีแลนด์ ชาวนิวซีแลนด์เรียกว่า Crayfish หรือ Rock Lobster กฎหมายได้ระบุข้อกำหนดสำคัญที่ควรรู้ดังนี้ ชนิดที่ถูกคุ้มครองห้ามจับโดยเด็ดขาด ห้ามจับหรือถือครองกุ้งมังกรที่มีขนาดเล็กกว่าที่กำหนด undersized ตัวเมียที่มีไข่ภายนอก in berry อยู่ในช่วงเปลือกอ่อน soft shell ตัวที่ไม่สามารถวัดขนาดได้ เช่น หางเสียหาย ภาพเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกุ้งมังกรเพศผู้และกุ้งมังกรเพศเมีย สามารถสังเกตได้ดังภาพ และตำแหน่งที่ใช้ในการวัดขนาดกุ้งมังกร การที่เราสามารถแยกเพศผู้และเพศเมียของกุ้งมังกรได้ รวมถึงรู้ว่าจะใช้ตำแหน่งไหนในการวัดขนาดกุ้งมังกร ก็จะทำให้เราสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมายประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างถูกต้อง การจับกุ้งมังกรก่อนวัยอันควร ทำให้กุ้งมังกรยังมีขนาดเล็กเกินไป ทำให้ไม่มีโอกาสได้เจริญเติบโตอย่างเต็มที่และสืบพันธุ์ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประชากรกุ้งมังกรในระยะยาว และยังมีผลกระทบต่อระบบนิเวศ การจับกุ้งมังกรขนาดเล็กเกินไป อาจทำให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ และส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารในทะเล ไม่สามารถจับกุ้งมังกรที่กำลังอุ้มไข่ ต้องปล่อยกลับลงทะเล เพื่อการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ทะเล ให้กุ้งมังกรสามารถเติบโตและขยายพันธุ์ต่อไปได้ตามธรรมชาติ การจับกุ้งที่มีไข่จะเป็นการลดจำนวนประชากรกุ้งมังกรในอนาคต ดังนั้นการปล่อยกุ้งมังกรที่มีไข่ไว้ จะช่วยให้ไข่ได้รับการพัฒนา ฟักเป็นลูกกุ้งและเติบโตเป็นกุ้งมังกรตัวเต็มวัย ซึ่งเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรในธรรมชาติ เพราะกุ้งมังกรมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศทางทะเล การจับกุ้งมังกรที่มีไข่ออกมาทั้งหมด อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลของระบบนิเวศ การอนุรักษ์กุ้งมังกรที่มีไข่ไว้ เป็นการรับประกันว่าจะมีกุ้งมังกรให้จับบริโภคต่อไปได้ในอนาคต
Pearl.
Female one. See the eggs?
Female?
Eggs? Not allowed to keep.
Oh, can see the egg. Oh, cannot catch female.
Cannot keep. Oh, not allowed to keep no with eggs.
ห้ามจับกุ้งมังกรที่อยู่ในช่วงเปลือกอ่อน กุ้งมังกรจะเปลือกอ่อนในช่วงที่เรียกว่าการลอกคราบ ซึ่งเป็นกระบวนการที่กุ้งจะลอกเปลือกแข็งเก่าออก เพื่อเปลือกใหม่ที่อ่อนนุ่มกว่าจะงอกออกมา จากนั้นเปลือกจะค่อยๆแข็งตัวขึ้น การลอกคราบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของกุ้งมังกร ในช่วงที่เปลือกอ่อน กุ้งมังกรจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ดีนัก และจะหลบซ่อนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่า ขนาดกุ้งมังกรขั้นต่ำต้องเคร่งครัดในประเทศนิวซีแลนด์ Spiny Red Rock Lobster กุ้งมังกรหนามแดง ขนาดของตัวผู้หางกว้างไม่น้อยกว่า ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร ขนาดของตัวเมียหางกว้างไม่น้อยกว่า หกสิบ มิลลิเมตร ส่วนขนาดของกุ้งมังกรแพ็คฮอส ตัวผู้หางกว้างไม่น้อยกว่า แปดสิบสี่ มิลลิเมตร และตัวเมียหางกว้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร ภาพเปรียบเทียบระหว่างกุ้งมังกรหนามแดง ภาพด้านซ้าย และกุ้งมังกรแพ็คฮอส ภาพด้านขวา กฎหมายในประเทศนิวซีแลนด์ยังจำกัดจำนวนของการจับกุ้งมังกรต่อวัน ได้สูงสุด หก ตัวต่อวันและต่อคน รวมทั้งสองสายพันธุ์ ส่วนในบางพื้นที่ เช่น อ่าวฮารากิ ซึ่งจะอยู่ในโซน ซี อาร์ เอ สอง จะจำกัดเหลือเพียง สาม ตัวต่อวัน และต้องทำการตัดหาง รวมถึงในพื้นที่ ซี อาร์ เอ ห้า Canterbury Marlborough ให้สะสมไม่เกิน สาม วัน สะสมได้ไม่เกิน สิบแปด ตัว และต้องติดบอกชื่อวันที่ในถุงภาชนะที่เก็บ และในประเทศนิวซีแลนด์ ห้ามใช้วิธีจับที่ไม่อนุญาต ห้ามใช้สปริงลูป บ่วง หรือเหยียบอุปกรณ์แทง ห้ามใช้ตาข่ายแบบมีเบ็ด จำกัดจำนวนกุ้งมังกรในพอร์ต สูงสุด สาม พอร์ต หรือ หก พอร์ตต่อเรือเมื่อมีหลายคน ในประเทศนิวซีแลนด์ยังมีโซนปิดตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป ห้ามจับกุ้งมังกรบริเวณอ่าวด้านในฮารากิ ซึ่งก็คือจากจุดเคปลอตเน่ไปจนถึงพอร์ตแจ็กสัน เพื่อเป็นการพักฟื้นประชากรของกุ้งมังกรนิวซีแลนด์ ซึ่งท่านผู้ชมก็จะสามารถเห็นโซนสีแดงได้ตามแผนภาพทางด้านซ้าย และนี่ก็คือตารางสรุปกฎหมายในแบบเข้าใจง่ายของการจับกุ้งมังกรในประเทศนิวซีแลนด์ ผลทางกฎหมายหากทำผิดกฎในประเทศนิวซีแลนด์ หนึ่ง ปรับเงินจำนวนมาก การจับเกินจำนวน จับตัวเล็กเกินไป หรือจับกุ้งมังกรที่มีไข่ ค่าปรับตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนิวซีแลนด์ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อความผิด หากลักลอบจับจำนวนมาก ถือว่าเป็นคดีร้ายแรง ค่าปรับสูงสุดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนิวซีแลนด์ ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาท หากมีการลักลอบจับจำนวนมาก ก็อาจจะถึงขั้นยึดอุปกรณ์ เรือ โดยปกติหากมีการจับเกินมา หนึ่งถึงสอง ตัว ก็จะเสียเพียงค่าปรับ แต่หากจับเกินมาเป็นจำนวนมาก และเชิงพาณิชย์ หรือมีพฤติกรรมซ้ำซาก ก็จะยึดอุปกรณ์และเรือ ส่วนระยะเวลาในการยึดเรือหรืออุปกรณ์ ก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินของศาล บางกรณียึดไว้จนกว่าคดีจะสิ้นสุด ถ้าคดีหนัก ศาลสามารถสั่งยึดเรือถาวรได้เลย บทลงโทษสูงสุดคือจำคุกได้ถึง ห้า ปี หากทำผิดอย่างร้ายแรง ลักลอบจับขายเพื่อเชิงพาณิชย์ จับเป็นจำนวนมากๆ และความผิดซ้ำซาก ตัวอย่างเหตุการณ์จริง มีคดีถูกจับเพราะครอบครองกุ้งมังกรมากกว่า ห้าสิบ ตัว ทั้งที่กฎหมายให้ได้แค่ หก ตัว ศาลสั่งปรับหลายหมื่นดอลลาร์ พร้อมทั้งยึดอุปกรณ์ ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จับกุ้งมังกรโดยไม่รู้กฎ ก็ถูกปรับทันที ไม่มีข้อยกเว้นว่าเป็นนักท่องเที่ยว ดังนั้นสิ่งที่ควรทำหากอยากลองจับกุ้งมังกรที่ประเทศนิวซีแลนด์ สิ่งสำคัญเลยต้องอ่านกฎของพื้นที่ที่คุณจะไป เพราะบางเขต เช่น อ่าวฮารากิ มีกฎเข้มกว่าปกติ ใช้เกจวัดขนาดหาง ซึ่ง เอ็ม พี ไอ จะแจกฟรีตามร้านอุปกรณ์ตกปลา ต้องเคารพกฎ หก ตัวต่อวันต่อคน กุ้งมังกรตัวผู้ตัวเมียต้องวัดให้ถึงขนาดที่กำหนด ห้ามจับตัวเมียที่มีไข่ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่ประเทศนิวซีแลนด์ และอยากมีประสบการณ์การจับกุ้งมังกรในทะเลนิวซีแลนด์แล้วแล้วก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ที่รัฐจะให้ไว้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของ NewRatnStory ไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เนื้อหาสาระดีๆ ที่เราจะแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ